สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเซลล์ป๊อป ISUZU นวนครนะครับผมและผมเองเซลล์ป๊อปนะครับ วันนี้อยู่กับรถ Isuzu D-Max ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปี 2023 นะครับ ตัว 4 ประตู Hi-Lander สีขาวมุก ตัวนี้ราคาเงินสด อยู่ที่ 882,000 นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำโปรโมชั่น แล้วก็ของแต่งของแถมมีอะไรบ้างผมดูกันนะครับผม ตัวนี้ เริ่มที่ไฟหน้าก่อนเลย ขอโชว์ไฟหน้าหน่อย ไฟหน้าตัวนี้ดุมาก เป็นไฟ LED นะครับผม สวยงาม พร้อมกับกระจังหน้าแบบเขี้ยว อย่างสวย ครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวพามาชม ทีเด็ดของงานนี้เลย ก็คือ แม็กตัวนี้ครับ เป็นแม็กใบพัดสีดำขอบขาวนะครับผม มากับโปรเลย พร้อมกับยางดีเซนตินะครับ 265/60 R18 มาในโปรเลยครับผมตัวนี้ ครับ เดี๋ยวพามาชมรอบๆ มาที่ไฟท้ายต่อที่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย นะครับ เป็น LED เหมือนกัน ตัวนี้ ในยามกลางคืนจะสวยมาก จะดูเหมือนยานอวกาศเลย จะเป็นสีสีสวยมากตัวนี้ นะฮะ พร้อมกับกล้องมองหลัง กล้องมองหลังตัวนี้เวลาถอยหลังปุ๊บ อยู่ในมุมอับเห็นภาพ ไกลๆกว้างมาก ถอยหลังไม่ต้องห่วงสบายใจได้ นะครับ แล้วก็กันชนแบบใหม่ สวยงามดุดันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวพามาชม ภายในแล้วกันนะครับ ภายในเลย ตัวนี้ นะครับ เป็นตัว LDA นะครับผมเบาะธรรมดาเป็นเบาะผ้า แต่ว่าวันนี้เราจัดโปรให้เป็นเบาะหนังอย่างสวยสีดำด้ายแดงนะครับผม พร้อมกับจอ 7 นิ้ว เกียร์ออโต้นะครับ จองวันนี้เอาไปเลย ครบชุดแน่นๆ ครับผม ครับ มาต่อเลยครับผม ฝากไว้รถคันนี้ 4 ประตู LDA เกียร์ออโต้นะครับ จัดโปรนี้จัดไปเลยตามออปชั่นที่บอกไปวันนี้นะครับพร้อมแม็กพร้อมเบาะหนังอยู่ที่ 35,900 บาท โปรนี้รับเต็มๆทุกอย่างที่บอกมานะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอฝากเบอร์เซลล์ติดต่อนะครับ เบอร์เซลล์ป๊อปนะครับ 0850653611 นะครับ 0850653611 ครับ รบกวนลูกค้าชอบติดใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเซลล์ป๊อปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ